คนที่ตายไปแล้วเนี่ยจิตมันหลุดออกไปแล้ว ไอ้ body นี่ ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยครับจิตหลุดไปแล้ว ผมเคยไปเยี่ยมคนไข้ ที่ที่แมคคอมิก จิตมันหลุดไปแล้วนะ แต่ยังหายใจอยู่เลยฮะ เพราะว่าหมอใช้เครื่องช่วยหายใจ แล้วจิตมันไปไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยอย่างเนี้ย ไอ้วิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันยังไม่ตายนะ body and mind มันยังอยู่แต่จริงๆเขาไม่เข้าใจจิตมันไปแล้ว แล้วก็ไปรักษาไอ้ร่างนี้ไว้โดยใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยนะช่วย เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์ก็เริ่มเข้าถึงโรคหัวใจก็ใส่แบตเตอรี่ฝังเข้าในผิวหนังเพื่อกระตุ้นในการทำงานของหัวใจให้มันปกติเห็นไหม นั่นแหละมันมันใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ช่วยได้หรือไอ้ปอดที่ขยายเนี่ยก็ใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ช่วยได้ เนี่ยเราไม่รู้ความจริงลึกๆว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวผมก็บอกว่าไอ้ร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องมือให้จิตใช้งาน ทางพระก็เรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะนะชัดเลยอันนี้มาพูดถึงเรื่องจิตหรือนามนะนามเนี่ยเป็นพลังงานละเอียด เดี๋ยวนี้ยังไม่มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใดๆวัดความถี่คลื่นของจิตได้ นะแล้วก็มันมีการเกิดดับคล้ายๆพลังงานไฟฟ้าเนี่ยแต่เร็วมากเลย แล้วก็มีการเคลื่อนที่พลังงานตัวนี้เคลื่อนที่เหมือนพลังงานอื่นเนี่ยแต่ความเร็วในการเคลื่อนที่มันสุดเลยเร็วมากที่สุดเลย เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์พยายามพัฒนาพลังงานใดก็ตามแล้วนะ ให้มันมันเคลื่อนที่เร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจิตนี่เร็วที่สุดเลย อย่างคำสั่งที่ส่งจากโลกไปที่ดาวอังคารนะใช้เวลาเดินทางห้านาที นะแต่ปรากฏว่าจิตมันใช้เร็วกว่านั้น แต่นี่จิตของเรามันอยู่ข้างในร่างกายเนี่ยบางทีมันออกไปบ้านนะมันออกไปแล้วนะแต่มันกลับมาเร็วอ่ะเราก็นึกว่ามันไม่ได้ออกแต่จริงๆมันออกไปแล้ว แต่ด้วยการการไปการมามันเร็วมากเลย แต่บางรายครับบางราย มันออกไปหลายวันครับ ลูกน้องของคนมันออกไปสี่วันสี่คืน มันไปเที่ยวนรกมา ก็ฟื้นขึ้นมากลับมาเอาฟื้นขึ้นมามันเล่าให้ฟังโอ้โหนี่มันเหลือเชื่อเลยเห็นว่าพลังงานมันไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจเพราะในนั้นมันมี memory อยู่ มันเหมือนในคอมพิวเตอร์มันมีเครื่องที่มัน memory อยู่ เนี่ยต่างๆเหล่านี้ผมจึงบอกว่าธรรมชาติไอ้หน้าที่ของ ของจิตเนี่ยธรรมชาติเป็นพลังงานมีการเกิดดับแล้วก็เป็นพลังงานอมตะ แล้ว สิ่งที่เราไม่เข้าใจ แต่การพูดแบบที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยในครั้งอดีตเนี่ยถูกติดคุกมาแล้ว ท่านเจ้าคุณพิมลธรรมสมัยนั้นจอมพลสฤษดิ์กำลังรุ่งเรืองแล้วก็ท่านเทศบอกว่า จิตแต่ละดวงเนี่ยเป็นของใครของมันพ่อแม่ไม่มีลูกก็ไม่ใช่ลูกฉันนั่นก็ไม่ใช่พ่อแม่ฉันเทศแค่นี้ติดคุก สมัยนั้นคอมมิวนิสต์กำลังรุ่งเรืองไง แต่จริงๆถ้าใครเข้าถึงปัญญาตัวที่สามต่างคนที่นั่งในที่นี้ไม่เคยเป็นพี่น้องไม่เคยเป็นอะไรกันเลย นะมันเป็นต่างจิตต่างดวงมามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง นี่ถ้าใครเข้าถึงปัญญาตัวที่สามเราจะบอกอืมจริงๆพ่อแม่ไม่มีจริงเราสมมุติไปเกิดในท้องเขาเราก็เรียกเขาแม่ ใช่ไหม ไอ้นี่มาใส่ท้องเราเกิดเราก็เรียกเขาลูกนั่นสมมุติแต่จริงๆมันไม่ใช่จริงๆมันเป็นพลังงานจิตแต่ละดวงมามีปฏิสัมพันธ์กันชั่วคราว แล้วเราก็เข้าใจว่าเขาเป็นลูกของเราโอ้ยลูกของเราต้องเป็นอย่างนี้ต้องเรียนแพทย์นะต้องเรียนวิศวะนะไอ้นี่เป็นการเข้าใจผิด แต่ถ้าเข้าถึงสัจธรรมแล้วไม่มีอะไรเลยต่างคนต่างมามีปฏิสัมพันธ์กันเดี๋ยวก็ จากกันไป นี่ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นนะ เอาละตอนนี้ผมจะบอกว่าไอ้มายหรือจิตใจเนี่ยหน้าที่สามอย่างชัดๆตามหลักวิทยาศาสตร์ที่ผมสามารถจะ summarize ออกมาก็คือว่า หนึ่งท่านพิจารณาเป็นอย่างที่ผมว่าไหมรับสิ่งกระทบเข้าปรุงเป็นอารมณ์จริงไหมครับ สิ่งกระทบเข้าทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วปรุงเป็นอารมณ์ สิ่งกระทบไม่ดีอารมณ์ไม่ดีสิ่งกระทบดีอารมณ์ดีจริงไหมครับ ท่านเคยมีอารมณ์ดีและไม่ดีใช่ไหม นั่นแหละครับเวลาหลับท่านมีอารมณ์ไหม ไม่มี เพราะจิตมันไม่ทำงานพลังงานไม่ทำงานคนตายมีอารมณ์ไม่นอนอย่างนะ แล้วไปกลัวผีทำไมครับ ทำอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นความรู้ไม่จริงนะไอ้ทีแรกก็นอนห้องเดียวก็ได้พอแกตายไปแล้วไปนอนไม่ได้แล้วห้องนั้น โอ้โหมันเห็นแล้วมันเสียเสียหายมากเลยนะ เสียหายมากความรู้ไม่จริงเนี่ยทำให้เรากลัว นะอย่างหมอกลัวนั่นกลัวเนี่ยเพราะหมอรู้ไม่จริงเรื่องนั้นนะ ผมไปขอนแก่นเนี่ยมีหมู่บ้านมันเลี้ยงงูจงอางโอ้โหเด็กๆมันเล่นกับงูจงอางผมยังไม่กล้าเข้าไปเพราะเราไม่รู้จริง แต่เด็กพวกนั้นก็รู้จริงในหมู่บ้านนะเลี้ยงงูจงอางกันเกือบจะทุกหมู่บ้านทุกทุกบ้านแล้วมั้ง งูจงอางตัวใหญ่ๆเนี่ย เขาเลี้ยงไว้ในหมู่บ้านเด็กๆเอามาพันคอมันเลย แต่เราไม่กล้าพัน เพราะเราไม่รู้จริง ถ้ารู้จริงก็ไม่กลัวหรอกครับผมกลับมาใหม่ จิตเนี่ย นะรับสิ่งกระทบเข้ามาปรุงเป็นอารมณ์ท่านที่นั่งในห้องนี้ก็เคยมีทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมครับ อันที่สองจิตเป็นตัวสั่งสมองให้คิด อันนี้นอกตำราวิทยาศาสตร์ตะวันตกนะสั่งสมองให้คิดสั่งปากให้พูดสั่งมือไม้ทำโน่นทำนี่ จิตเป็นตัวสั่งงานสั่งตามอารมณ์ขณะนั้น เวลาโกรธพูดดีไหมครับ อืมเวลาโกรธคิดดีไหม คิดไม่ดีนั่นแหละมันสั่งตามอารมณ์เราก็ผ่านประสบการณ์พวกนี้มานี่คือกฎธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นนะ และสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยผมจะบอกไว้เลยนะ คิดแล้วพูดแล้วทำแล้วเก็บสั่งสมในดวงจิต เก็บสั่งสมเหมือนในคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เก็บข้อมูล ท่านอยากพิสูจน์ไหมว่าจิตของเราเนี่ยเก็บสั่งสม เป็น memory เป็นความจำ เมื่อกี้เนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยท่านทานอะไรยังจำได้ไหม จำได้เอาใหม่ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนเที่ยงเนี่ยจำได้ไหมทานอะไร บางคนก็จำได้บางคนจำได้ขอโทษนะผมไปฝึกนะ ผมจำได้แม้กระทั่งว่าก่อนผมจะมาเป็นตัวเนี่ยนะ ไอ้ชาติที่แล้วไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยชัดมากเลย ถอยถอยไปอีกเจ้าโหชัดหมดเลยอ่ะจนสุดตาที่ยังไม่จบ ตอนนั้นบวชเป็นพระน้ำตาหยดเลยครับ ที่น้ำตาหยดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ทำไมเรามันโง่อย่างนั้น ภายในเดือนเดียวครับเข้าถึงสัจธรรมตัวนี้เพราะพลังงานเนี่ยความจิตโอ้โหไอ้ไอ้ความถี่คลื่นจิตมันคงที่มันส่องไปเห็นอดีต ที่เขาเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณมีจริงเนี่ย <laughs> มีจริงเนี่ยแต่วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงแล้วครับ สิบวันไปเห็นเทวดาไปรายงานพระอาจารย์โอ้โหมีจริงงามมากเลยเทวดาเนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ย ผมก็นึกเออเราก็เรียนไอ้จุลินทรีย์เราใช้แสงนี่นะ ไปดูไอ้ไวรัสเราใช้อิเล็กตรอนนะเอาไปดูเทวดาเราต้องใช้คลื่นจิตที่จูนดีแล้วเอามันมีจริงนี่เดี๋ยวนี้ก็โทษนะเห็นแม้กระทั่งไอ้ผีข้างถนน ไอ้ที่รถชนตายเฝ้าอีกข้างเราสงสารมาก เห็นแม้กระทั่ง บางทีนะเรานิ่งๆนะมันเห็นถ้าอยากเห็นไม่เห็นนะ เมื่อสองวันสองคืนที่ผ่านมาไปเป็นเจ้าภาพงานศพ คนอายุเก้าสิบเอ็ดตายไป ในหมู่บ้านเป็นคนดีมากๆเลย ขณะที่เรานั่งนั่งเป็นเป็นเจ้าภาพอยู่ก็ปรากฏว่าแกก็มานั่งเป็นเทวดา เออแปลกนะไอ้คนตายนี่ไปเกิดดีแล้วก็เกิดเป็นเทวดาเนี่ยชีวิตหลังความตายเพราะแกเป็นคนดี เป็นเทวดา อย่างนี้ บางทีบางทีก็แปลก อย่างที่หน้าบ้านผมมันมีศาลเจ้าที่เล็กๆสูงกว่าพื้นดินสักขนาดนี้สี่เสา อยู่โคนต้นในพุทราป่า ไม่รู้ใครไปสร้างไว้มันล้มไปเป็นเดือนเลยไอ้วันนั้นผมขับรถมาจะมืดแล้วขึ้นมาอ้าวแกยืนอยู่ตรงนั้น คุณคุณ ช่วยสร้างบ้านให้ทีที่บ้านพังแล้วเอ้าพังมาเป็นเดือนแล้วทำไมเพิ่งมาบอกอ๋อเราถึงถึงบางอ้อว่าไอ้มิติของภูมิเทวดาเนี่ย ของเขาแวบเดียวของเรายาวนาน อ๋อเพิ่งถึงบางอ้อ แสดงว่าแกคงไปแอวที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนกลับมาบ้านพัง เทวดาสร้างไม่ได้ต้องวานมนุษย์สร้าง เนี่ยเนี่ยต่างๆเราเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราจูนคลื่นจิตของเราความถี่คลื่นคงที่นะ มันก็เจอกับเขาอ่ะมันก็เจอมันก็มีจริงๆอ่ะ ผมถามอย่างนี้เอาใหม่ ไอ้ช่องเจ็ดสีอ่ะโทรทัศน์อ่ะนะเขาส่งความถี่ให้ตรงกับช่องห้าใช่ไหม ถ้าเราเปิดความถี่ให้ตรงกับช่องเจ็ดเนี่ยช่องห้าจะเข้าได้ไหม ไม่ได้นั่นแหละครับนี่คือหลักเลยครับ ท่านจูนคลื่นของท่านให้ดีเดี๋ยวมาเยอะเลย นี่ผมจะบอกกันมาเยอะ มันจนเป็นเรื่องปกติเราไม่กลัวเพราะเรารู้จริงแล้วเราไม่กลัวนะครับเอาละ จิตเนี่ยเก็บข้อมูลสั่งสมไว้สำคัญที่สุดเลยหนึ่งรับสิ่งกระทบปรุงเป็นอารมณ์ไม่เท่าไหร่ อย่างน้อยก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอันที่สองจิตสั่งอย่างน้อยก็พฤติกรรมเร็วๆอ่ะถ้าไม่ดีนะและอันที่สามเก็บข้อมูลไอ้ตัวนี้เสียหาย ถ้ามันเก็บดีนะมันไปเกิดใหม่ดีชีวิตหลังตายมันดีแต่ถ้าเก็บไม่ดีมันเกิดใหม่ไม่ดีนี่มันตรงนี้อ่ะ วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงหรอกครับ วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงแต่ถ้าวิทยาศาสตร์ทางจิตนะ เข้าถึง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำทำยังไงนะครับ นั่นก็พูดถึงเรื่องรูปและนามตอนนี้การเวียนตายเวียนเกิดถามว่ามีจริงไหม